สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะไปทำงานมา หลังจากไม่ได้ไปทำ2 สัปดาห์ ไป road trip กับมิสเตอร์นะคะ ไปบ้านแม่มิสเตอร์ที่นอร์ทดาโกตากลับมายังไม่หายเหนื่อยดีเลย ยังมีความเหนื่อยหลงเหลืออยู่นะคะ ก็ต้องกลับไปทำงานแล้ว แต่แค่ทำงานสัปดาห์ละวัน2วันเองทำเป็นบน <laughs> เล่าให้ฟังค่ะ มิสเตอร์กลับมาพักได้เสาร์อาทิตย์วันจันทร์เขาก็ไปทำงานแล้วก็ทำงานมาจันทร์4วันแล้วเนี่ยเขายังไม่บ่นเลย <laughs> เพราะว่าบ่นก็ต้องไปทำอยู่ดีนะคะ น้ำท่วมทุ่งผักบุ้งหลงเหลงไปแล้ว คอมเมนต์ที่เขาคอมเมนต์เอาไว้ว่าป้าโอ๊ตอะพูดเล่าเรื่องไม่รู้เรื่องน้ำท่วมทุ่งผักบุ้งหลงเหลง <laughs> ยังติดอยู่ในหัวโอ๊ตอยู่เลยนะผมไม่ได้รู้สึกอะไรหรอกนะโอ๊ตก็เล่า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 แล้วก็นึกถึงเขาทุกทีเลยอะเพราะว่ายังไม่ได้เข้าเรื่อง <laughs> โป๊ไม่ได้ตั้งใจจะทำวิดีโอนี้ แต่อยากคุยจังเลยอะนึกนึกนึกเอ๊ะคุยอะไรดี คุยอะไรดี นึกไม่ออกไปดู YouTube ในช่องเมียฝรั่ง แล้วก็ไปเจอ <laughs> ช่องหนึ่งนะคะ เขาเคยอยู่ต่างประเทศ แล้วย้ายไปอยู่ไทยนะ ตอนนี้อยู่ถาวรหรือเปล่าไม่รู้นะคะ เพราะว่าโป๊ไม่ได้ติดตามเมียฝรั่งใครเลยนะคะโป๊ไปดูเพื่อหาข้อมูลเอามาพูดคุยในแง่คิดของป้าโอ๊ตในความคิดในทัศนคติของป้าโอ๊ตนะคะ เขาคุยถึงว่าสามีฝรั่งเนี่ยซักเสื้อผ้าดูแล ภายในบ้าน ส่วนตัวเขาเองเนี่ย จะทำงานบริเวณนอกบ้านในสวนนะคะ เป็นบ้านที่เขาอยู่ที่ไทย ด้วยเหตุผลที่ว่าฟังไปนิดเดียวนะ <laughs> ฟังไปนิดเดียว <laughs> ด้วยเหตุผลที่ว่าเขาจะดูว่าต้นไม้ต้นนี้ดอกไม้ดอกนี้ยังไง สามีไม่รู้จักของเขาก็กลัวว่าถ้าสามีทำเดี๋ยวจะมารื้อถอนเขาหมด สามีก็เป็นคนดูแล บ้านรวมถึงซักเสื้อผ้าด้วย เขาพูดถึงว่า สามีเอ่ยปากว่าเธอไม่ใส่เสื้อชั้นในแล้วได้ไหมอ่ะฉันน่ะเหนื่อยซักเสื้อชั้นในให้เธอ สามีเป็นคนซักเสื้อผ้านะคะ ก็มีคอมเมนต์ เมียเมียเยอะแยะเลยนะคะ เขาก็มาคอมเมนต์กันแหละ ดีจังเลยอ่ะ สามีซักเสื้อผ้าให้ <laughs> ดีค่ะ ดีดี ของป้าโอ๊ตอ่ะโอ๊ตไม่ให้มิสเตอร์ทำตั้งแต่โอ๊ตมาอยู่กับเขาแล้วโอ๊ตทำเหมือนกับโอ๊ตอยู่ที่ไทยนะคะโอ๊ตอยู่บ้านกับพ่อแม่นี่โอ๊ตไม่ให้พ่อแม่ทำเลย เพราะว่าใครทำไม่ถูกใจป้าโอ๊ตไงโอ๊ตทำโอ๊ตเองนะคะ ตอนที่โอ๊ตไม่อยู่กับมิสเตอร์แล้ว แล้วโอ๊ตก็กลับไปที่บ้านนะคะโอ๊ตก็เอาเสื้อผ้าที่จะซักเนี่ย ใส่ ถุงไปอ่ะ แล้วโอ๊ตก็ไปเข้าบ้านพ่อก่อน เราพักอยู่ที่โรงแรมหรืออพาร์ตเมนต์ใกล้ๆบ้าน แล้วเราก็ไปเข้าบ้านพ่อก่อน แล้วพ่อเขาก็เห็นว่าเออหิ้วถุงอะไรมาอย่างงี้บอกอ๋อจะเอามาซักกับเอามาซักที่เครื่องซักผ้าบ้านพ่อนี่แหละ ปรากฏว่าพ่อบอกไม่ต้องเอาวางไว้เดี๋ยวทำให้ นั่นเป็นสิ่งที่โบ๊ทอะนึกถึงว่าโอ้โห พ่อซักผ้านะหลายๆอย่างนะเขาอยู่กับภรรยาเขาแม่เลี้ยงโอ๊ตอะแต่เขาเสียไปแล้วนะแม่เลี้ยงเพิ่งเสียไปได้ก็2 หรือ 3 ปีแล้วแหละโบ๊ทยังนึกว่าเขาเนี่ยเพิ่งจะเสียเขาเสียตอนโควิดเนี่ยแหละไม่ได้เป็นโควิดนะแม่เลี้ยงโบ๊ทเขาก็ป่วยเขาเป็นมะเร็งมะเร็งตรงไหนอันนี้โบ๊ทไม่รู้เลยเขาก็ซักเสื้อผ้าให้เมียให้ตัวเองให้ลูกชายให้หลานนะในความจำของโบ๊ทเนี่ยพ่อโบ๊ทอะ เป็นคนที่ทำงานหาเงินจะไม่ทำงานบ้านใดๆทั้งสิ้นแต่เมื่อโบ๊ทเห็นเนี่ยคือเขาทำเขาก็บอกว่าเขาอยู่บ้านเขาไม่ได้ทำงานนอกบ้านไงเขาก็ช่วยเหลือเพราะว่าเมียเขาเนี่ยแม่เลี้ยงโอ๊ตเนี่ยเขาเป็นคนทำงานเขาเป็นพยาบาลเป็นข้าราชการพ่ออยู่บ้านก็ดูแลให้ไม่เป็นไรหรอกทำได้ความคิดพ่อโอ๊ตเขาก็เปลี่ยนนะกลับมาถึงสามีกับภรรยาของเราวัยเราเนี่ยนะของป้าโอ๊ตไม่ให้มิตรทำอะไรเลยนะคะแล้วในเรื่องของการซักชุดชั้นในตอนที่ป้าโอ๊ตมาอยู่ที่นี่ใหม่ๆเนี่ยโบ๊ทก็หาหนทางไม่มีกระมังจะซักชุดชั้นในยังไงโบ๊ทก็ซักในอ่างอาบน้ำในห้องน้ำอ่างก็อ่างอาบน้ำขนาดเท่าตัวคนนั่นแหละแล้วโบ๊ทก็นึกเปลืองน้ำจังเลยอ่ะแล้วโบ๊ทก็เมื่อยเวลาโบ๊ทนั่งยองกับพื้นเพื่อจะซักแล้วมันก็มีไอ้ที่ค้ำใช่ไหมบางครั้งก็ซักเข้าไปนั่งในอ่างก็จะมีคนอีกกลุ่มนึงนะคะก็มีในคอมเมนต์ที่ว่าไปดูเหมือนกันเขาจะซักเลยตอนที่เขาอาบน้ำเขาเปลี่ยนปุ๊บซักเลยเปลี่ยนปุ๊บซักเลยอะโบ๊ทไม่ได้เป็นคนแบบนั้นโบ๊ทเนี่ยจะใส่ ตะกร้าไว้ปริมาณหนึ่งแล้วโบ๊ทซักทีเดียวว่าจะเป็นอย่างนั้นนะคะน้องสาวโบ๊ทเนี่ยตอนที่โบ๊ทอยู่ไทยเนี่ยเขาก็อาบน้ำแล้วซักเลยอาบน้ำซักเลยตากเลยนะคะปัจจุบันนี้โอ๊ตไม่รู้นะเพราะไม่ได้อยู่กับเขานานแล้วตัวโบ๊ทอะโบ๊ทจะใส่ตะกร้าไว้จำนวนหนึ่งก่อนแล้วค่อยซักนะคะตอนที่อยู่ไทยก็เหมือนกันโบ๊ทอยู่อพาร์ตเมนต์คนเดียวโบ๊ทก็จะถอดเสื้อผ้าแล้วก็แยกเสื้อผ้าแยกชุดชั้นในคนละตะกร้าแล้วเมื่อถึงตอนซักโบ๊ทก็จะซักแยกกันมาอเมริกาโบ๊ทก็ซักแยกอยู่10 กว่าปีเลยนะจากที่ไม่มีกะละมังก็ผ่านไปหลายปีโบ๊ทมีวิดีโอเล่าเอาไว้ทุกสถานการณ์ทุกช่วงเวลาที่พูดเนี่ยที่ช่องโอ๊ตค่ะนะไปดูได้ถ้าคุณอยากเห็นภาพโบ๊ทก็ตัดใจซื้อกะละมังกะละมังแพงตอนแรกไม่อยากจ่ายใบเล็กๆตั้งหลายตังค์จำไม่ได้ว่าเท่าไหร่ถึงไม่ซื้อในที่สุดก็ตัดใจซื้อกะละมัง แล้วก็เอามานั่งซักข้างบ้านข้างบ้านมีก๊อก <laughs> อยู่ครั้งเดียวแล้วก็รู้สึกเองว่าโอ๊ย มันไม่สะดวกเลยอ่ะ ต้องยกกะละมังยกผ้าเอามาแล้วก็นั่งซักแล้วอีกอย่างหนึ่งอ่ะผู้คนเขาก็จะแปลกใจโป๊ดคิดเองแต่ไม่มีใครเดินผ่านไปผ่านมาหรอกเพราะว่าวิธีปฏิบัติของคนที่อเมริกาเนี่ยเขาจะไม่ได้ซักผ้ากันนอกบ้านเพราะเขามีเครื่องซักผ้าในบ้านไงแล้วโป๊ดก็รู้สึกลำบากตัวเอง ใครที่มาฟังก็คงหมั่นไส้โอ้โหแค่นี้ทำเป็นลำบากโป๊รู้สึกลำบากตัวเองโป๊ต้องยก กะละมังต้องเอาตะกร้าผ้าออกมาแล้วซักเสร็จเรียบร้อยก็ต้องยกเข้าบ้านยกออกไปหลังบ้านไปเอาราวแขวนมาแขวนตากอย่างเงี้ยใช้เป็นแบบราวพับๆอะนะไม่ซักอีกก็ซักในบ้านก็ใช้วิธีเอากะละมังเนี่ยวางในอ่างอาบน้ำก่อนแล้วก็แช่ไว้แล้วก็ซักทำอยู่อย่างนี้มา หลายปีนะคะเพิ่งจะมาปีนี้แหละ <laughs> ปี 2024 เนี่ยเร็วๆนี้เองโป๊ซักแบบนี้ได้ประมาณ 3-4 ครั้งแล้วพอไม่สบายแล้วเนี่ยก็ไม่มีแรงไม่มีเรี่ยว <laughs> ไม่มีเรี่ยวแรงนะคะจะนั่งแล้วก็ซักซักซักอ่ะมันมึนหัวนะคะแต่ว่ายังทำงานบ้านปกตินะไม่สบายยังทำกับข้าวให้มิสเตอร์ยังซักผ้าพับผ้าเหมือนเดิมเลยนะเป็นแค่วันที่ไม่ไหวจริงๆซมเลยอย่างเงี้ยโป๊ไม่ทำกับข้าวเลยโป๊บอกมิสเตอร์ you สั่งเลยมิสเตอร์เขาก็ไม่ทำเราใช้เงินแก้ปัญหานะคะสั่งเลยให้เขามาส่งคราวนี้เนี่ยพอมาถึงชุดชั้นในปกติแล้วเนี่ยมิสเตอร์เขาก็ซักรวมพอมิสเตอร์เขาไม่ได้ยึดถืออะไรคนไทยนะเราจะยึดถือหัวเป็นของสูงผู้ชายกับผู้หญิงบางบ้านนี่เสื้อผ้าต้องแยกกันซักอย่างเงี้ย แล้วก็ชุดชั้นในกางเกงในก็ต้องแยกซักใส่เครื่องซักผ้ารวมกันก็ไม่ได้ต้องแยกถังปั่นอย่างเงี้ยนะใส่กะละมังรวมกันก็ไม่ได้อย่างเงี้ยถุงเท้านะนี่คนไทยโบ๊ทรู้ถ้าเป็นของพ่อของน้องชายโบ๊ทอะตอนที่โบ๊ทอยู่ไทยอะ เขาก็แยกเขาก็ไม่ให้เอาชุดของผู้หญิงกระโปรงกางเกงผู้หญิงอย่างเงี้ยมาซักรวมกับเสื้อของพ่อของน้องชายอย่างเงี้ยเขาก็ให้แยกนะคราวนี้ของมิสเตอร์เนี่ยเขาก็ซักรวมกันหมดเลยเขาก็บอกอายุไม่แยกถุงเท้ากางเกงในเหรอเขาบอกแยกทำไมอ่ะแยกสีพอสีขาวกับสีแค่นี้โป้ก็เลย <laughs> ไม่แยกเว้ยก็ใส่ไปเลยก็เอาชุดชั้นในโป้นั่นแหละใส่เข้าไปในเครื่องซักผ้าก่อนหน้านี้เนี่ยโป้ใช้ชุดชั้นในที่เป็นแบบวัยรุ่นสาวๆเขาใช้กันนั่นแหละแล้วเวลาใส่เครื่องซักผ้าเนี่ยมันพังพอมันพังอ่ะโป้ก็มาซักมือเหมือนเดิมอยู่เป็นหลายปีเลยแหละถึงคราวนี้แหละโป้เปลี่ยนหมดแล้วโป้ใส่เสื้อชั้นในเป็นแบบสวมหัวไม่มีตะขอหมดเลยนะคะแล้วก็เป็นแบบฟองน้ำถอดได้บ้างถอดไม่ได้บ้างก็ว่าไปเป็นลักษณะ sport bra นั่นแหละแล้วมันสบายตัวด้วยแล้วก็เปลี่ยนกางเกงในหมดเลยนะคะกางเกงในโป๊เห็นมิสเตอร์เขาใส่เป็นกางเกงในผู้ชายแล้วเป็นผ้ายืดๆแล้วก็ขาสั้นเงี้ยโป๊ชอบโป๊ก็ไปซื้อมา ทั้งหมดเลยที่บดมีในบดไม่เอาเลยนะคะ แล้วบดก็ไซส์แบบนี้แล้วมันก็เป็นผ้ายืดๆอะนะบดก็ใส่เครื่องซักผ้าเนี่ยซักมา4รอบแล้วมั้ง3หรือ4รอบแล้วเนี่ย แล้วก็ไม่ต้องไปเมื่อยนั่งรู้สึกสบายขึ้นนะคะ ก็ดีตรงที่ว่าสามีฝรั่งเขาไม่ได้ถือสาอะไร แล้วโอ๊ตทำงานทำความสะอาดบ้านให้ฝรั่งไง ฝรั่งบ้านที่ไปทำความสะอาดให้เขาอะทุกบ้านอะที่ต้องซักผ้าอย่างเงี้ยเขาก็ ไม่ได้แยกว่าของผู้หญิงผู้ชายชุดชั้นในถุงเท้าอะไรไม่แยกเลยนะคะเขาก็เอาใส่ไปรวมๆกันก็คือแค่แยกสีขาวกับสีเฉยๆนะคะป้าโอ๊ตก็คิดไป ก็ดีเหมือนกันนะมีสามีฝรั่งเนี่ยไม่ต้องมานึกว่าของสูงของต่ำต้องแยกอย่างนี้นะคะแล้วคนที่แนะนำว่าคุณไม่ควรจะทำอย่างนี้คุณควรจะทำอย่างนี้คุณน่าจะทำแบบนี้คุณน่าจะไม่ทำแบบนี้ก็แนะนำได้แหละแนะนำจากสิ่งที่แต่ละคนเขาปฏิบัติประสบการณ์ของตัวเองสำหรับป้าโอ๊ตแล้วอ่ะป้าโอ๊ตอ่ะมองว่าในมุมมองของดิฉันใครเขาจะทำอะไรแบบไหนอ่ะก็เรื่องของคนคนนั้นแหละความสะดวกของใครไม่เหมือนกันนะคะไม่ใช่ว่าเขาทำไม่เป็นเขาไม่รู้เรื่องนะคะความสะดวกของใครก็ของมันนะคะคนที่เขาเอามาเล่าเขาก็อยากเล่าก็เรื่องของเขาพอไปฟังเจอมาป้าโอ๊ตก็นึกทำไมต้องเล่าด้วยอ่ะเรื่องแบบนี้แต่เมื่อฟังแล้วเขาเล่ามาเป็นเรื่องที่น่าสนใจเอามาเล่าต่อ แต่ก็ไม่ได้เล่าเกี่ยวกับของเขาไงเล่าในเกี่ยวกับของเรา มีคนเคยพูดว่าโอ๊ตอะคุยถึงเรื่องคนอื่นเนี่ยปวดหัวจริงค่ะคุยถึงเรื่องคนอื่นเนี่ยปวดหัวจริง คุยถึงเรื่องตัวเองนี่แหละไม่ปวดหัวแต่เรื่องตัวเองอะไม่ค่อยมีอะไรเพราะว่าเป็นคนที่อยู่ง่ายเจียมเนื้อเจียมตัวไม่หวือหวา ไม่ดราม่าไม่ลำบาก <laughs> ก็ต้องไปสอดเสาะหาว่าใครเขาเล่าเรื่องอะไรแล้วก็เอามาดูซิว่ามีเรื่องอะไรที่เกี่ยวกับเราที่เหมือนที่เขาเล่ามาเล่าหรือเปล่าวันนี้ก็มีหนึ่งเรื่องเรื่องการซักชุดชั้นในนะคะ <laughs> ของคุณเป็นยังไงเมื่อก่อนเคยทำยังไงมีสามีฝรั่งแล้วทำยังไงเป็นแบบไหนคอมเมนต์กันไว้ได้นะคะเอามาเล่าสู่กันฟังนะคะสนุกสนุกนะคะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ